สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ก่อนเลิกงานนะครับ ก็เตรียมตัวกันอีกแล้วนะครับ ทีมงานแทรกเตอร์ดำนะครับคันนี้น้องปุ้ยเป็นคนขายไปนะครับ อิเซกิ NT 542 AW รุ่นขยายฐานล้อนะครับ ตัวรถใบดันนะครับ หางตัดหญ้าของค่าย LCS นะครับ ขนาดเมตร20นะครับผมอย่างสวยงามเลยนะครับผมพรุ่งนี้ล้อหมุนตี 4นะครับล้อหมุนตี 4ทีมงานแทรกเตอร์ดำก็จะเดินทางนะครับ ไปส่งมอบ ขึ้นเหนืออีกแล้วครับ ขึ้นเหนือ ไปปัดเมืองที่เมืองเหนือนะครับ เดี๋ยววันพุธ มาดูกันนะครับว่าเราจะไปส่งรถกันที่ไหนนะครับผม บางดุลกำลังขับรถขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันพุธเมื่อเช้านะครับ จะฮู้เลยว่า เราไปไหนกันนะครับ ต้องขอบคุณ เจ้านักครับผมที่ไว้วางใจทีมงานแทรกเตอร์ดำนะครับ และน้องปุ้ยนะครับท่านใดสนใจนะครับรถอิเซกินะครับ ติดต่อทีมงานเราได้ทุกคนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันตี 4ล้อหมุน สวัสดีครับ สวัสดีครับดำนะครับแท็กเตอร์ดำนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงนะครับที่บ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเจ๊หน่อยนะครับ ที่อยู่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนี่เองนะครับ น้องปุ้ยเป็นคนขายไปนะครับกับ NT 542 AW รุ่นขยายฐานล้อกระหางตัดหญ้า LCS นะครับขนาดเมตร20นะครับผม นะครับมาถึงแล้วนะครับ เข้มเลยนะครับ คันชิดใส่แว่นท่านหล่อเลยนะครับหล่อเหลาเอาเรื่องครับผม นะครับ เดี๋ยวชิดเอารถจอดล่มๆเลยนะครับ รอการส่งมอบนะครับ ที่นี่นะครับก็เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่นะครับ อยู่อำเภอเถินนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็มาแวะพักผ่อนกันได้นะครับ ผม ของเจ๊หน่อยเองนะครับ มาเถินนะครับ นึกถึงรีสอร์ทนะครับ ก็มาพักของเจ๊หน่อยได้เลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราก็เอารถจอดนะครับ เดี๋ยวรอ ลูกค้ามานะครับ เพื่อ ส่งมอบนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ และอธิบายการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ กับทางทีมงานนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึง อำเภอเถินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เถินบุรีนะครับ เอารถจอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการส่งมอบกันอีกทีนึงนะครับ การใช้งานกันอีกทีนะครับโอ้โห ที่พักกว้างขวางรีสอร์ทเปิดใหม่ สวยงามจริง ๆ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูการส่งมอบกันนะครับผม
สองเกียร์นี้นะครับต้องว่าง
เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ หลังจาก
ก็คือเกียร์ pattern
การส่งมอบแล้วนะครับก็อธิบายการใช้งานให้กับลูกค้านะครับ
เอาไว้
ต้องขอบคุณเจ๊หน่อยมากๆเลยนะครับ
งานไปเลย1 2 3 4 เดินหน้าถอยหลัง
ที่ให้โอกาสทีมงานแท็กเตอร์ดำนะครับ
นะครับ
ได้มาดูแลนะครับ
เดินหน้าเกียร์ไหนถอยหลังไวเท่านั้นนะครับ อันนี้คือกระต่ายกับเต่า
ก็คันชิดกำลังอธิบายการใช้งานอยู่นะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อย่าลืมมาครับ มาพักกันได้นะครับ
เปิดสวิตช์
ราคาไม่แพงนะครับ มีห้องเดี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นหลังนะครับ
นี่ก็เป็นโหมดการทำงานนะครับ บอกน้ำมันรอบเครื่องไฟสวิตช์แล้วก็ปิด ต่างๆ ไฟบอก
คันชิดกำลังอธิบายนะครับ
สองจุดนี้เวลาสตาร์ทแล้วต้องดับนะครับแต่ถ้า แต่ร้องยาวทำงานไปแล้วครับแต่ร้องยาวถนนให้ดึงขึ้น
นะครับ อธิบายนะครับ
เรา อันนี้ถ้า มีที่จุดบุหรี่นะครับ เสียบเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้ จริงๆ ใช้แล้ว
นะครับก็
เผื่อจะล้างมันต้องติดด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับ อธิบายเดี๋ยวคันชิตอธิบาย
ใช่ อันนี้ก็เป็นการซี
สวยงามนะครับ NT 542นะครับ42 แรงม้านะครับ
เวลาใช้งานให้เหยียบลงค้างไว้
เอ้ย ใช่ 42 แรงม้านะครับ
ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันจะ
รุ่นขยายฐานล้อนะครับกับหางตัดหญ้า LCS นะครับผม
ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำมัน
รถใหม่นะครับคันนี้รถใหม่ ปีใหม่นะครับปี63นะครับแต่เป็นมือสองนะครับราคาย่อมเยานะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อทีมงานเราได้ทุกคนเลยนะครับ
สายก็คือเปิดระบบน้ำมันให้เปิด
เรามีให้ท่านเลือกนะครับ 40 แรง
นะครับถ้าใบเก่าก็ให้มันไหล
42 แรง 54 แรงนะครับหรือ Massey Ferguson นะครับหรือรถใหม่นะครับติดต่อได้เลยนะครับผม
วาล์วน้ำเราเนี่ยครับ
ที่ทางอิเซกิกำแพงเพชรและก็แท็กเตอร์ดำนะครับที่ 0955242514 นะครับผม
ก็คือเวลาวางหางหลังนะครับแบบวางปุ๊บจะมัน ค่อยๆค่อยลงหรือลงเร็วอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ลองขับนะครับมือใหม่เลยนะครับก็ ลองขับเพื่อความคล่องตัวนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับกับรถนะครับก็น้องเขาก็ลองดูนะครับมือใหม่ นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้า ขับไม่คล่องติดปัญหานะครับก็โทรหาทีมงานแท็กเตอร์ดำได้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะแนะนำการใช้งานนะครับการขับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรายินดีแนะนำ ให้กับลูกค้านะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ก็น้องเขาก็ลองขับอยู่นะครับเดี๋ยวก็คล่องครับไม่นานครับเดี๋ยวก็คล่อง
คุณนะ
นะโอเคครับ
ใช่สองเกียร์นี้นะครับต้องว่างนะครับ ก็คือเกียร์ throttle กับเกียร์ PO ที่เอาไว้ปั่น หางตะย่านะครับ อันนี้คือเกียร์หลัก1 2 3 4นี้เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าเกียร์ไหนถอยหลังไวเท่านั้นนะครับ อันนี้คือกระต่ายกับเต่า
คันชิตกำลังอธิบายครับ
ครับ ใช่